แบบ เพิ่งได้กิน ข้าวเที่ยง เพิ่งได้กินข้าวเที่ยงตอนจะหา แป้ตอน5 โมงแลง กับต้มมาม่าจ้ะเพื่อนๆ ลืมเอาช้อนมาซดแป้ตอน5 โมงแลง กับต้มมาม่าจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้เอาช้อน ผมใส่กระทะเลยยาย เอากุ้งแห้งใส่ เอาถั่วลิสงใส่ แล้วก็เอา หอมเจียวใส่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เลยจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย ลืมเอาช้อนมาซด ยากหมดมื้อ มื้อนี้เนาะ มาแซ่บจ้ะ อับบ่บูมื้อนี้ ยากหมดมื้อ มื้อนี้เนาะ ลืมเอาช้อนมาซด ลืมเอาช้อนมาซด นึกอยากกาแฟตอน 5 โมงแลง กับต้มมาม่าจ้ะเพื่อนๆ แฟตอน 5 โมงแลง กับต้มมาม่าจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้เอาช้อนบ่บูมื้อนี้ โมงแลงแล้ว ก็เลยกินกาแฟนำ <laughs> จะนอนหลับใส่กระทะเลยยาย เอากุ้งแห้งใส่ เอาถั่วลิสงใส่ แล้วก็เอาหอมเจียวใส่ กุ้งใส่กระทะเลยยาย เอากุ้งแห้งใส่ เอาถั่วลิสงใส่ แล้วก็เอาหอมเจียวใส่ กินต้มมาม่าจ้ะเพื่อนๆ ต้มมาม่ากับกาแฟแก้วหนึ่ง โมงแลงแล้ว ก็เลยกินกาแฟนำ <laughs> จะนอนหลับ กินต้มมาม่าจ้ะเพื่อนๆ ต้มมาม่ากับกาแฟแก้วหนึ่ง หลับบ่บูมื้อนี้ เพื่อนๆ เพิ่งได้กินข้าวเที่ยง เพิ่งได้กินข้าวเที่ยงตอนจะหาม มาแซ่บจ้ะ นึกอยากกับ บ่ได้เอาช้อน นึกอยากกาแฟตอน 5 โมงแลง กับต้มมาม่าจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย หลับบ่บูมื้อนี้ เพื่อนๆ เพิ่งได้กินข้าวเที่ยง เพิ่งได้กินข้าวเที่ยงตอนจะหาแป้ตอน 5 โมงแลง กับต้มมาม่าจ้ะเพื่อนๆ ยากหมดมื้อมื้อนี้เนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย มาแซ่บจ้ะ นึกอยากกาแฟตอน 5 โมงแลง กับต้มมาม่าจ้ะเพื่อนๆ ผมใส่กระทะเลยยาย เอากุ้งแห้งใส่ เอาถั่วลิสงใส่ แล้วก็เอาหอมเจียวใส่ โมงแลงแล้ว ก็เลยกินกาแฟนำ <laughs> จะนอนหลับ โมงแลงแล้ว ก็เลยกินกาแฟนำ <laughs> จะนอนหลับ อยากนึกอยากกับม่วงแรงแล้ว ก็เลยกินกาแฟน้ำ <laughs> จะนอนหลับ ต้มมาม่ากิน